สวัสดีทุกคนในไทยวันนี้เราอยู่ที่ไหนตะแดนเราอยู่โลตัสนอร์ธราชพฤกษ์บรรยากาศวันเปิดตัววันแรกเป็นไงล่ะ โอ้โห คนเยอะมากมายเลย เห็นเขาว่ากันว่าโลตัสที่นี่เป็นโลตัส chapter ใหม่ จะใหม่ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย โอ้โห บรรยากาศแปลกใหม่มาก ไม่เคยเห็นที่โลตัสเลย เพื่อนๆว่าไงกันบ้าง หูยมีเซเลบตัวจิ๋วด้วย น่ารักจังเลย ตรงจุดนี้จะเป็น Refill Station เป็นของเอลีเพื่อนๆสามารถเลือกกลิ่นได้ตามใจชอบเลย ที่นี่เรามี True Health ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโซนซูเปอร์มาร์เก็ตกัน แล้วโซนอาหารก็คือเยอะมาก ขนมก็คือเยอะมากนะอันนี้ ตรงนี้คือใช่เลย เนื้อคือเยอะมาก ดูซีฟู้ดสิ โอ้โห ยังไม่พอ จบด้วยผลไม้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศชั้นสองกันเป็นไง โอ้โห มีร้านให้เลือกมากมายเลย เห็นเขาว่ามีเป็นร้อยร้านค้าเลย แนะนำสำหรับคนที่เลือกไม่ถูกนะ ก็เข้ามาซะทุกร้านไปเลย เห็นเขาต่อคิวกัน ขอลองบ้างแล้วกัน บรรยากาศคึกคักมาก ดูพี่ก้อนสีเต้นใหญ่เลย เราว่าแถวนี้คือสวยมากนะ สไตล์แบบมินิมอล ทุกคนดูสิ เห็นขนาดนี้แล้วต้องมาแล้วไหมโลตัสนอร์ธราชพฤกษ์ เจอกันนะทุกคน